จะเอาแบบไหนอีก ใหม่ขนาดนี้ เบาขนาดนี้ โทรมาบอกว่าเห็นเซลโยจาก YouTube อยากได้ NISSAN ALMERA จองมาเลย จองจัดรับรถ เอาไปเลยมือถือหนึ่งเครื่อง จัดเลย อย่ารอ รู้เรื่อง
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออก มีสองสาขาค่ะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะคะ สาขาที่สองอยู่ที่ชลบุรีค่ะ บ้านเก่าซอยสิบสองนะคะอำเภอพานทองค่ะ สะดวกที่ไหน ใกล้ที่ไหนไปได้ทั้งสองสาขานะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากออกรถง่ายๆนะคะ โทรหาโยเท่านั้นนะคะ โทรหาโยเท่านั้น วันนี้นะคะ โยมีรถมานำเสนอค่ะ ไม่อยากพูดดังเลย เดี๋ยวเขารู้ พอละ โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยนะ หลังรถอ่ะ ก็ไปแห่กฐิน เอาใจนะคะ คนที่ชอบรถถูกๆ ผ่อนเบาๆเลยวันนี้ ช่วงนี้ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ คันนี้ค่ะ NISSAN ALMERA นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง รถปี หกสิบ ราคา อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าคะ รถเก๋งใหญ่ขนาดนี้ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ฟังแล้ว บ้า บ้ามาก ราคาเนี้ย ไม่มี หาไม่ได้ บอกเลย สภาพโคตรสวยเลยคันนี้ขอบอก เงาวิบวับเลยนะจ๊ะคันนี้ พิเศษนะคะ คันนี้ผ่อนเบามาก เหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์ เบาๆ ผ่อนสบายๆ นั่งเย็นๆ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ห้าพัน กว่า ได้รถเก๋งบอกเลยว่าสุดยอด ยอดจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าใหม่ขนาดไหนค่ะ ไป ไฟหน้าขาวจั๊วะใหม่กริบเลย พร้อมกระจังหน้านะคะ มีโครเมียมด้วย นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าสวยกว้างใหญ่ขนาดไหน บอกเลยว่าคันนี้ราคาเล็ก แต่ คุณภาพไม่เล็กอย่างเหมือนราคา อย่างเหมือนราคาอะไรของเมืองโย แต่คุณภาพไม่เล็กเหมือนราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว้าแค่แขนเดียวนะคะ เห็นราคาจิ๋วๆขนาดนี้นะคะ คุณภาพนี่มาเต็มเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นรถเล็ก อีโคคาร์แต่ภายในไม่เล็กนะคะ บอกเลยกว้างมาก เดี๋ยวไปชมกันว่ากว้างขนาดไหนค่ะ ไป มาดูห้องเครื่องค่ะ เงาวิบวับเลยนะคะ บอกเลยสวยมากสภาพพร้อมใช้งานทุกอย่างค่ะ เพราะว่าของเหลวเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ เครื่องแห้งนะคะไม่เยิ้มนะคะ สวยมากรับประกันสวยจริงๆคันนี้ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท NISSAN ALMERA เครื่อง หนึ่งจุดสอง แบบ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน รถปี หกสิบ จะเอาแบบไหนอีก ใหม่ขนาดนี้ เบาขนาดนี้ จัดเลย อย่ารอ เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครดูคลิปนี้ ดูแล้วจอง NISSAN ALMERA คันนี้โทรหาเซลโย ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก เอาไปเลย โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง โทรมาบอกว่าเห็นเซลโยจาก YouTube อยากได้ NISSAN ALMERA จองมาเลย แจกมือถือหนึ่งเครื่อง แจกฟรีๆ Samsung เอ ศูนย์ หนึ่ง รับไปเลย จองจัดรับรถ เอาไปเลยมือถือหนึ่งเครื่อง รู้เรื่อง ใครอยากได้ NISSAN ALMERA คันนี้จัดเลย อย่ารอ ห้ามรอ จัดเลย กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เซลโยด้วยนะคะ เอาไว้ชมกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง